อ่า
กรุงเทพปะ
กรุงเทพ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 
กรุงเทพปะ Brat, snima to ja nama isto <laughs>
เจอเจอเจอ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of Ter นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถเมล์นะ ผมจะขึ้นจากดโกเซกันจะเข้าไปที่ในตัวเมืองย่างกุ้งไปที่สุเรนครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็กะว่าจะไปซื้อของนะครับ แล้วก็จะไปหาอะไรกินที่สุเรนด้วยนะครับ อ่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้อัดคลิปมาเกือบสองเดือนเลยนะในในเมืองย่างกุ้งเพราะว่าฝนตกกันทุกวันแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ระบาดด้วยนะครับผมผมก็เป็นไข้หวัดใหญ่เกือบสองเดือนเลยนะ อาทิตย์ที่แล้วผมได้กลับไทยก็เลยได้ไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่มานะครับก็น่าจะดีขึ้นนะแต่ต่อไปโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สุเหร่เลยครับผม อ่านี่ตรงซุ้มข้างทางนะครับเป็นร้านที่เขาจะตัดนะครับผมนะครับสำหรับผู้หญิงพม่าที่ไว้ผมยาวๆนะครับเขาจะอ่ามาตัด เอาผมมาขายนะครับผมจะมีหลายจุดเลยนะครับตรงข้างทางครับผม ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงอ่าข้างหน้าก็จะเป็นแยกสุเหร่แล้วนะ ตอนนี้ผม search ดูใน จี พี เอส อ่ะมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยว อ่าเก้าเก้าเก้าฉานนูดเดิลนะครับผมอยู่แถบเนี้ยเดี๋ยวผมดูจาก นี่ไปดูจาก จี พี เอส ตรงนี้ไปละกัน ก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะครับ ฉานนูดเดิลก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นะฉานคือไทยใหญ่นะครับผม มาดูรสชาติว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยว ไทยใหญ่
တိုက်ခိုက်မှုတွေလည်းဖြစ်ပါ တယ် ဝင်ကြည့်လို့ရပါတယ်။ဖုန်းလက်နဲ့လည်းလုပ်လို့ရပါတယ်ရှင့်။
ตอนนี้ก็
tablet လေးများလည်း size တော့
เดินมา อีกนาทีหนึ่งก็ถึงละ บอกอยู่บนถนนสามสิบสี่นะครับหมายเลขสามสิบสี่ถนนหมายเลขสามสิบสี่ ตรงนี้มันก็เป็นบรรยากาศนะครับแถวสุเหร่ นะครับก็จะเป็น จุดศูนย์กลางของการค้าของเมืองย่างกุ้งนะ โอเคดูจากนี้เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ชื่อร้านเก้าเก้าเก้าฉานนูดเดิลเฮาส์นะครับผม โอเค เดี๋ยวซ้ายข้างหน้าอีกนิดเดียวก็ถึงละ ตรงนี้ เก้าเก้าเก้า ไหนวะ นี่ก็เป็นบรรยากาศแถวซูเลนะครับผม เก้าเก้าเก้า Shan Noodle อ่าเจอแล้วป้ายดูครับ เก้าเก้าเก้า Shan Noodle ที่นี่เขาก็จะมี foodpanda นะครับแต่เขาไม่ให้ใช้มอเตอร์ไซค์นะต้องปั่นจักรยานอย่างเดียวนะครับในเมืองย่างกุ้งนี่เขาห้ามใช้มอเตอร์ไซค์เลยนะครับผมนี่ เก้าเก้าเก้า Shan Noodle คุณกราบา โอเคเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวดูเมนูกันดีกว่า เมนูเมนู เมนู อ๋อ มีเมนูอาหารนะ เออน่ากินนะ เอาเลย นี่ครับเมนูอาหารเขาก็มีหลากหลายนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวมีทั้งน้ำทั้งแห้งนะครับก๋วยเตี๋ยวแบบไทยใหญ่นะ โอเคเดี๋ยวผมสั่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาดูว่าที่สั่งเป็นไงนะ บรรยากาศในร้านก็เป็นเป็นร้านเล็กๆนะครับผมอยู่ในซอยสามสิบสี่ใกล้กับแยก อาสุเลนะครับแยกถนนสุเลนะครับอันนี้บรรยากาศภายในร้าน โอ้อันนี้มาแล้วอันนี้ชานูเดิล ต้นตำรับ
Shan
ชานูเดิล
Shan
เออเนี่ยอันนี้อันนี้เจ้าของนี่พูดเก่งมากนะครับ take care ดีมาก โอเคครับชานูเดิล ดูดิ อ่าโอเค ผมยังไม่เหลือปอเปี๊ยะเดี๋ยวผมลองชิมเดี๋ยวจะชิมชานูเดิลนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อาหารที่ผมสั่งก็มาครบแล้วนะครับอันนี้ก็คือ ชา ชา yellow rice นะครับแล้วก็ เป็นมันฝรั่งนะ ก็คือไก่กับมันฝรั่งนะครับ chicken potato นะครับอันนี้ก็เป็นปอเปี๊ยะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติว่าเป็นยังไงนะครับผม
มาจากไหน
อ่า
กรุงเทพปะ
กรุงเทพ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 
กรุงเทพปะ ครับ นี่มาเคยอ่ะน้ำเอ็กซ์เพรส
<laughs> เจอเจอเจอ เจอฝรั่งเจอฝรั่ง พูดไทยดีนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูชานูเดิล รสชาติรสชาติ อืม
ใช่ไหม
อืม กองกอง ตากองไงตากองแด
စားကောင်းတယ်
ตากองแด
စားလို့ကောင်းတယ်
ฮะ
စားလို့
ตาโลกองแดอืมตาโลกองแดแปลว่าอร่อยตาโลกองแด
စားလို့
เฮ้ยแต่เส้นเขา
ဟုတ်တယ်တော့တော့
เส้นเขาเหนียวเหนียวนะ
တော့မှာ ကျွန်တော်များ တော့
มันก็ไม่เหมือนเหมือนไม่เหมือนเส้นเส้นประเทศไทยซะทีเดียว อืม แต่เขาไม่มีเครื่องปรุงเลยนะเขาปรุงมาให้เรียบร้อยเลย รสชาติโอเค เดี๋ยวจะใส่ พริกเผาหน่อยพริกเผา อ๋อนี่ นี่ใส่ใส่ใส่เหมือนเหมือนเหมือนพริกพริกเอามาผัดนะครับเหมือนคล้ายๆเหมือนพริกกะเหรี่ยงบ้านเราอะนะ ดูดูว่าเผ็ดหรือเปล่านะแดงแดงฉานเลย
ဆက်လိုက်တော့မယ်
อืม
ပိုက်စီတယ်
อร่อย
ဟောတော့နိုင်ငံသား
ใส่พริกแล้วอร่อยทันทีเลยเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินรสจัดๆอืมใช้ได้ใช้ได้
တော့ရတာသူတော့
เดี๋ยวมาดูอันนี้ chicken potato เป็นไง อืม
ဆောဆော
อืมนี่ครับ อืม ก็เป็นมันฝรั่งสับกับไก่นะครับสับรวมกันแล้วก็มาทอดเป็นเป็นเหมือนทอดเป็นลูกบอลกลมๆอร่อยนะอร่อย
လူတော့ချင်အကုန်လုံး
อืมเพราะ
အဲ့ဒါတော့ကျတော့တော့ရမယ်
อีกอันหนึงคือปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะ
ဘုရားရ
อืม ทอดแบบร้อนๆเลยอ่ะกรอบมากไม่อมน้ำมันนะ ไส้ข้างในนี้เป็นมันฝรั่ง นะครับเป็นมันฝรั่งนะ
ဆရာမွေးဟော
มีน้ำซุป น้ำซุปอร่อยครับน้ำซุปเหมือนเหมือนน้ำซุปข้าวมันไก่เลยบ้านเราเลยเหมือนน้ำซุปข้าวมันไก่ โอเคเดี๋ยวขอตัวกินอาหารก่อนนะครับผม โอเคครับผมลืมรีวิวอันนึงก็คือฉาน yellow rice นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดูรสชาติเป็นไงนะฉาน yellow rice มันจะมีทั้งกระเทียมนะครับทั้งพริกทอดมาให้ด้วยนะ
ဟိုတော့ဘူလာမစင်လာတော့ရှောက်မယ်ရှောက်တော့
อืม ถือว่าอร่อยเลยนะ เป็นเหมือนแป้งข้าวเหมือนแป้งข้าวเจ้านะครับก็คือข้าวแหละแต่ว่าเขาก็ทำเป็นก้อนๆนะครับแล้วก็จะไป เหมือน พริกแกงนิดนึงนะครับแล้วก็มีเหมือนเนื้อไก่เต้าหู้นะครับอยู่โปะหน้า ครับตรงนี้ กินกับพริกทอดนี่อร่อยเลยนะครับกระเทียมพริกทอดใช้ได้เลย โอเคครับตอนนี้ผมก็เช็คบิลแล้วครับหนึ่งหมื่นห้าพันจาร์ดนะถือว่าถูกมากเลยกินได้หลายอย่างแต่ตอนนี้ผมก็เจอเพื่อนด้วยนะครับ อ่าเอ๊ะเซ
สวัสดีครับคุณสบายดีไหม
สวัสดีครับพูดไทยได้ด้วยนิดหน่อย
ใช่นิดหน่อยพูดได้นิดหน่อ ย
What is your name?
เอ่อชัวไรดาโก
อ๋อเชอร์ดาโก
ใช่ครับ
โอเค from Serbia
เอ่อเซอร์เบียใช่ครับ
Serbia นะครับผมโอเคกินข้าวอยู่ติดโต๊ะเดียวกันเลยครับก็คุยกันพูดไทยได้
อ่า กินข้าวได้
นิดหน่อยนะครับแล้วเขาไป เป็นยูทูบเบอร์ด้วย
เอ่อกินข้าวเอ่อเป็ดหน่อยเป็ดหน่อยเป็ดหน่อย
ยูทูบเบอร์ เป็นน้อยโอเค
ไม่ห้องน้ำ
เอ่อ
พรุ่งนี้
โอเคแล้วไปเขาท่องเที่ยวแบบประเทศไทยอยู่หลายประเทศมากเลยนะตอนนี้ก็จะอยู่ที่พม่า
เอ่อ
เมียนมาเมียนมาวัน
ประมาณ เจ็ดเจ็ดวันเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวันใช่ครับ
ไปอยู่ seven day เจ็ดวัน
เจ็ดวันโลโก้
แล้วก็เดี๋ยวก็ไป
เอ่อไปเที่ยว
ไปเที่ยวแถว
มันดาไล
บางกันมันดาเล
บากันใช่ครับ
ตองจีไปป่ะอ๋อตองชีโอเคดู
ใช่ครับ อ่า โลโก้ find girlfriend in กรุงเทพ
กรุงเทพโอเค
โอเค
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 Goodbye. โอเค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 
goodbye ขอบคุณครับ
see you see you โอเคโอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผม เก้าเก้าเก้า Shan Noodle Shop นะครับผมเป็นเป็นร้าน อ่าก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นะรสชาติก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับอยู่ที่แถวสุเหร่นะครับผมอยู่ใน สามสิบสี่ Street นะ นิดเดียวจริงๆอ่า search ใน Google ก็ ในในใน ใน map ก็ก็เจอนะครับ หาเจอหาเจอ ถ้ามาจากสุเหร่อย่าลืมนะครับ มากินตรงนี้ เดี๋ยวผมก็ว่าจะ อ่า ไปหากาแฟกินนะครับ ผมมี search หาเจอที่หนึ่งอยู่รู้สึกสามสิบเจ็ด Street นะครับ เดินเดี๋ยวเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมจะไป ร้านกาแฟนะ ผม search ดูชื่อ ชื่ออะไรนะ นาเจบูอะไรสักอย่างนะครับผม อยู่ใกล้ๆ จริงๆ ถ้ามาแถบอ่าแถวสุเรนะครับ ในส่วนของคาเฟ่เนี่ยร้านกาแฟเยอะมากนะครับผมถ้าเรา search หานะครับใน ใน map นะครับ เยอะมากนะครับร้านคาเฟ่ แต่เดี๋ยวผมจะ เดินไปนิดนึงให้มันย่อยด้วยอิ่มมากๆเลยนะครับ อิ่มมากเลย ราคาหมื่นห้าพันจ๊าตถือว่าถูกมากๆเลยนะตั้งหลายอย่างเดี๋ยวผมจะคิดอ่าเป็นเงินบาทให้นะครับว่าเป็นกี่บาทนะครับ ข้างทางก็จะมีอาหารขายเยอะแยะนะครับ เหลืออีกแป๊บหนึ่ง ที่นี่นะครับเห็นปะ นกพิราบเยอะมากนะครับนกพิราบ ไปเกาะตามเสาไฟเต็มไปหมดเลย ร้านขายไก่เขาเยอะนะ
လား memory ကတ်လား power ကတ်လား မှန်ကတ်လား ကတ်လား smart လား
อีกนิดนึง น่าจะเลี้ยวซอยข้างหน้า
ကတ်လား ဝင်ကြည့်လို့ရပါတယ်။ထိုင်ဖုန်း တိုင် ဖုန်း G S M C D M တွေသုံးဖုန်းလေးတွေရှိပါတယ်။ဖုန်းစစ်စကန်လေးတွေလည်းရှိပါတယ်ဝင်ကြည့်လို့ရပါတယ်။
ซอยสามสิบเจ็ด Street จริงๆในเมืองย่างกุ้งนะครับ เรา มันเป็นเมืองที่เราสามารถเดินท่องเที่ยวได้เลยนะ เพราะว่าซอยมันจะตัดทะลุกันหมดเลยนะครับ เราก็เปิดแผนที่เราก็เดินไปนะมันเทาะ คือเป็นผังแบบผังเมืองแบบอังกฤษนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนตารางหมากหมากฮอตหมากรุกอะครับ เพราะว่าเขาจะทะลุหากันหมดเลย อ่ะไปอีกซอยหนึ่ง นี้สามสิบหก ตรงนี้ถนนที่สามสิบหกนะครับ เดี๋ยวต้องตรงไปอีกเพราะมันเป็นสามสิบเจ็ด เดี๋ยว เดินลัดเข้ามาในซอยแล้วกันไปไปจด จี พี เอส ที่เป็นรถยนต์นะมาเลยแบบ พา พาเดินมั่วเลย ตอนนี้ผมเลยกดแบบเดินไปเอง เดินไปนะ อีกประมาณห้านาที ศูนย์จุดสอง ไมล์ อันนี้ก็เป็นชุมชนแถว สุเหร่นะครับผม ตอนนี้คนต่างชาติก็ค่อนข้างเยอะนะ ผมก็เจอเจอฝรั่งหลายคนแล้ว เดินไปเดินมาอยู่นะครับผม ในซอยนี้นะครับก็สังเกตดูนะผมดูเนี่ยมันจะเป็นโซนในส่วนของขายพวกคอมพิวเตอร์นะ เปล่าครับมี shop คอมพิวเตอร์ใหญ่ๆเยอะมากเลยอยู่ในซอยนี้ เป็นโซนซ่อมโซนขาย นะฮะขายพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับทั้งซ่อมด้วย ทั้งซอยเลย เห็นไหมตรงท้ายๆซอยนี้ก็จะเป็นพวก ร้านอาหารครับเป็นแบบพื้นเมือง แบบชาวพม่าเลยนะเนี่ย เป็นแบบข้าวแกงร้านข้าวแกง แต่ร้านข้าวแกงจริงอาหารผมกินเขาก็อร่อยนะแต่ว่าถ้าคนไทยบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่า อาหารเขาส่วนใหญ่จะคล้ายๆอาหารอินเดียนะครับคือจะน้ำมันจะเยอะมาก ทำอะไรทุกอย่างนี่เขาจะมี ใส่น้ำมันหมดเลยบางทีหมูก็ยังมีน้ำมันลอยฟ่องเลยนะครับ ตรงโซนนี้ก็ท้ายๆท้ายๆซอยนี้ก็จะเป็นโซนในส่วนของ อ่า food street นะ ในช่วงกลางคืนหรือช่วงเย็นเนี่ย ช่วงคืนช่วงเย็นเนี่ยจะจะเยอะมากเลย
မင်းမောင်နေလားနေလေတဝတာဘေဒါလေး
เป็นรถไฟ เห็นข้างหน้าไหมครับเรามันก็จะมีในส่วนของ ตึกแบบรุ่นเก่าๆแบบรุ่นสมัยโคโลเนียลอังกฤษเก่าๆก็ยังอยู่ไม่เยอะนะตึกเก่าๆ ฝั่งด้านนู้น ก็มีตึกใหม่ตึกเก่าปนครับด้านหน้าก็เป็นตึกเก่าๆนะครับตึกสมัย อังกฤษเป็นเจ้าอาณานิคม เดี๋ยว นี่ก็เป็นบรรยากาศในแถวสุเหร่นะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคึกคืนแต่ว่าถึงจะเยอะยังไง วิถีชีวิตของคนชาวพม่าก็ยังเป็นแบบ slow life นะครับก็ไม่เร่งรีบเหมือนบ้านเราสักเท่าไหร่นะ นกพิราบเยอะมากเลยอ่ะ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นตึกเก่าๆ ก็จะมีตึกสมัยใหม่กับตึก อ่าสมัยอ่าแบบโคโลเนียลนะครับ เยอะมาก อีกสองนาทีถึงเดี๋ยวเดินตรงไป ตรงไป ก็ถือโอกาสให้ดูบรรยากาศ ในเมืองพม่าในแถบ แถวสุเหร่เลยครับ โอเค ตอนนี้ ลงทิศอยู่แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นจิ้มจุ่มพม่านะ เลี้ยวซ้าย
အဲ့ဒါပဲနော်
อ๋อ นี่ครับ สามสิบเจ็ด Street ตรงนี้ โอเค เจอละ ตรงนี้ก็ เป็นหวยพม่านะ ลอตเตอรี่พม่านะครับเนี่ย ลอตเตอรี่พม่า จะมีค่อนข้างเยอะอยู่นะ เจอแล้วครับผม เดจาบลู คอฟฟี่ เดจาบลูคอฟฟี่นะครับ อยู่ในอ่าสามสิบเจ็ด Street นะครับ ตรงสุเหร่ โอเค ดูกาแฟก่อน อ่า ice black coffee black black coffee เบเกอรี่ อ๋อ เอาเบเกอรี่อย่างแล้วกัน อ่า อ่ะบราวนี่ one โอเค เดี๋ยวผมสั่งอ่ากาแฟดำแล้วก็บราวนี่นะครับผม บรรยากาศภายในร้าน โอเคนะ เย็นสบายนะครับผมเข้ามา อืม black coffee นี่ก็ใส่ น้ำผึ้งกับมะนาวด้วยนะ มีน้ำผึ้งกับมะนาว มีหวานนิดๆแล้วก็อมเปรี้ยวหน่อยๆ โอเคครับ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จานนะครับอาหาร โอเค หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบจานก็ไม่แพงนะของเตานี่แล้วก็กาแฟนะครับผม แต่ว่า อาร้านฉานนูเดิลนี่ถูกมากหมื่นห้าพันจาน กับข้าวเยอะมาก อืม เบลนี่ก็อร่อยนะ อร่อยอร่อย เออใช้ได้เลย อ่าครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะครับผมก็เดี๋ยวกินกาแฟเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวก็คิดว่าจะกลับเลยนะครับผมเพราะว่า เย็นๆฝนมันน่าจะตกนะก็เลยรีบกลับก่อนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เข้ามาในตัวเมืองย่างกุ้งนะครับแล้วไปกินอาหารที่ เก้าเก้าเก้า ฉานนูเดิลนะครับ Noodle House นะครับ รสชาติดีมากนะครับถ้าเพื่อนๆมาที่ ย่างกุ้งแล้วมาแถวสุเรนะครับอย่าลืมนะครับผมอ่ากด ใน Google Map ก็หาเจอนะครับ เก้าเก้าเก้า นะครับฉาน Noodle House นะครับแล้วที่นี่ก็เดจาบลูนะครับ น่าจะเดเดจาบลูเดจาบลู เดจาบลู Coffee นะครับเป็นร้านกาแฟอยู่อันนี้อยู่ตรง สามสิบเจ็ด Street ครับส่วนไอ้ตัว เก้าเก้าเก้า ฉาน Noodle House นี่อยู่ที่ สามสิบสี่ Street นะครับผมอยู่ใน ถนนเส้นเดียวกันนะครับผมก็ search ใน Google Map เจอแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับผม